Hi guys, welcome to my channel. I hope you guys are having a great day. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงคำว่าผัดวันประกันพรุ่งในภาษาอังกฤษค่ะ โดยทั่วไปนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเป็นคำกริยานะคะ เราจะใช้คำว่า procrastinate procrastinate ก็จะแปลว่าผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้กันเลยนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนนี่อยากจะบอกว่าถ้าฉันเนี่ยไม่ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย ฉันเนี่ยก็จะทำอะไรได้อีกเยอะ เหมือนแบบว่าทำอะไรเสร็จได้อีกเยอะนะคะ เราอาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า If I didn't procrastinate so much, I could get more done. If I didn't procrastinate so much, I could get more done. ก็จะหมายความว่าถ้าฉันไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย ฉันก็จะทำอะไรให้เสร็จได้มากกว่านี้ หรือว่าฉันคงจะทำอะไรได้มากกว่านี้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามเพื่อนเราว่าทำไมเธอถึงผัดวันประกันพรุ่งเสมอๆใช่ไหมคะ แอนก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า Why do you always procrastinate? Why do you always procrastinate? ก็จะหมายความว่าทำไมเนี่ยเธอถึงผัดวันประกันพรุ่งเสมอๆนั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะของการใช้คำว่า procrastinate ที่เป็นกริยาค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ฉันจะผัดวันประกันพรุ่ง แอนก็จะพูดในภาษาอังกฤษว่า When it comes to housework, I tend to procrastinate. When it comes to housework, I tend to procrastinate. ก็จะหมายความว่าเมื่อเป็นงานบ้านฉันมีแนวโน้มที่จะผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือฉันเนี่ยไม่อยากทำนั่นเองค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นถ้าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าทำตอนนี้เลยอย่าผัดวันประกันพรุ่ง แอนก็จะพูดในภาษาอังกฤษว่า Do it now, don't procrastinate. Do it now, don't procrastinate ก็จะหมายความว่าทำตอนนี้เลยอย่าผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะคำว่า procrastinate คำนี้นะคะจะทำหน้าที่เป็นคำกริยาค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะคำว่า procrastination procrastination ก็จะหมายความว่าการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะคำนี้นะคะจะทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าแอนอยากจะพูดว่าหล่อนเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด แต่การผัดวันประกันพรุ่งของหล่อนที่บ่อยมากทำให้ทุกโปรเจกต์สายนั่นเองค่ะ หรือว่า late ไปทุกโปรเจกต์นะคะ แอนก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า She was smart, but her constant procrastination led her to be late with almost every project.
She was smart, but her constant procrastination led her to be late with almost every project. ในประโยคนี้ก็จะหมายความว่าหล่อนเป็นคนที่ฉลาดแต่การผัดวันประกันพรุ่งของเธอทำให้ทุกโปรเจกต์ของเธอเนี่ยทำช้าหรือว่าสายนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราอยากจะแนะนำใครว่าเคล็ดลับอันแรกเนี่ยก็คือการไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เราก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า Your first tip is to avoid procrastination. Your first tip is to avoid procrastination. ก็จะหมายความว่าเคล็ดลับอันแรกคือหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะคำว่า procrastination procrastination ก็จะเป็นคำนามที่มีความหมายว่าการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า procrastinator procrastinator คำนี้นะคะจะทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ และจะมีความหมายว่าคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งมากๆเลย แอนก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า I am a major procrastinator. I am a major procrastinator ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งมากๆเลยนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าแอนนี่อยากจะพูดว่าเขาเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง และโครงการของเขาเนี่ยก็ล่าช้าไป 2-3 สัปดาห์แล้ว แอนก็อาจจะพูดในภาษาอังกฤษว่า He is a procrastinator and is currently several weeks behind on his projects. He is a procrastinator and is currently several weeks behind his projects. ก็จะหมายความว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง และโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็ล่าช้าไป 2-3 สัปดาห์แล้วนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะคำว่า procrastinator ก็จะมีความหมายว่าคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นคำศัพท์ที่แอนอยากจะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะคำว่า procrastinate procrastinate ก็จะเป็นคำกริยาที่หมายความว่าผลัดวันประกันพรุ่ง ส่วนคำว่า procrastination procrastination ก็คือการผัดวันประกันพรุ่งที่เป็นคำนามค่ะ และคำว่าคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งก็คือ procrastinator procrastinator ที่เป็นคำนามนั่นเองค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูตัวอย่างวิธีการใช้ในประโยคเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปอ่านหรือดูได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว Until next time, stay safe, bye.